สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เจอกันที่บ้านสวนนะครับผม วันนี้ก็มาก่อต่อเติมห้องเก็บของนะครับผม ก็ได้มีการก่อแล้วก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มีทีมงานมาช่วยนะฮะผม สามคนเลยนะฮะ นี่ครับผมก่อแล้วก็จะมีการทำ ตะข่ายนะครับผม เชื่อมเหล็กขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นประตูเหล็กนะครับ ตรงนี้ ก็เอาไว้เม็ดหนึ่งเลยนะครับผมมันจะได้กว้างนะครับผมเวลาเรายก เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามันจะได้สะดวกนะ ก็วันนี้งานปูนก็จบแล้วนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็เอาไว้การเชื่อม ตะข่ายขึ้นไปอีกนะฮะผมเชื่อม เหล็กตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้เป็นโซนภายในนะครับผมห้องเก็บของ ส่วนกระเบื้องก็ไม่ปูนะครับ ก็เอาไว้เก็บของธรรมดานะฮะ ของก่อสร้างต่างๆนะครับผม นี่ฮะผม ตรงนี้ก็จะมีการติดตะข่ายหมดเลยนะครับผม มีเชื่อมเหล็กติดตะข่ายนะ เดี๋ยวเราชมเรื่อยๆนะครับผมในการทำงานนะครับผม เนี่ยผนังก็เสร็จแล้วนะครับผม ฉาบวันเดียวจบเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม พื้นที่ห้องเก็บของนะครับผม เหลือแต่งานเหล็กนะครับผมแล้วก็มีการ อาจจะทาสีผนังด้วยนะฮะผม นี่ฮะ ส่วนห้องเก็บของ ตรงนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงจอดรถแล้วก็จะมีห้องทำงานห้องหนึ่งนะครับผม เป็นบ้านสวนโซลาร์เซลล์นะครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผมใครที่ติดตามช่อง YouTube ของบ้านหลังน้อยก็จะเห็นประจำนะครับผม นี่ฮะเป็นทีมงานเดียวกันนะฮะ ตรงนี้ นี่นะครับผม ก็มีการต่อเติมมาเรื่อยๆเลยนะครับผมกับ งานต่างๆนะครับผมนี่ฮะ ส่วนภายนอกนะครับผม ผนังนี้ก็จะทึบแค่ผนังเดียวนะครับผม นี่ตัวนี้ทึบนะครับผม ส่วนเราก็ก่ออิฐบล็อกนะครับผมเนี่ย ชมฝั่งนี้กัน นี่ ตรงนี้มีการเทปูนเหลือนะครับผมก็ ทำที่ไว้นั่งดูปลานะครับผม นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านหลังน้อยนะครับผม มีกระท่อมน้อยด้วยนะฮะ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสวนนะฮะ นี่ฮะ ห้องเก็บของนะครับผม สนใจจะทำไอเดียแบบนี้ก็มาทำตามได้เลยนะครับผม เนี่ยตัวนี้ ส่วนภายนอกบริเวณภายนอกนะฮะ นี่ฮะ ห้องก็จะกว้างนะครับผมห้าเมตรเลยนะฮะ จากเสานี้ไปนู่นนะครับผมห้าเมตรเลยนะฮะแต่ความ ห้าคูณสี่นะครับผม กว้างกว้างเยอะเลยนะครับผม นะ นี่ฮะ นี่เป็นพื้นที่เก็บของตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอชมเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปก็จะมีงานเหล็กเข้าไปอีกนะ นี่ฮะ เนี่ยโซนด้านนอกนะครับผม นี่เป็นพื้นที่ห้องเก็บของที่ ก็ใช้เวลาทำแค่สามวันเองนะครับผม ก่อกับฉาบนะฮะ สามวันนะตัวนี้ พื้นที่ในการ ก่อห้าคูณสี่นะครับผมความกว้างของห้องตัวนี้นะครับผม ใช้เวลาในการทำก็สามวันนะฮะ ของงานปูนนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ